จอแตก แกะแบบไหน มาดูกันนะครับ นี่จอแตกขอบ ต้องเอา ต้อง ต้อง ต้องแกะจอออกมาก่อน เนี่ย จอมันติดขอบนะครับ มาดู เริ่มต้นด้วย ใช้น้ำยาหยอดด้านข้างให้ทั่ว วางที่เตาความร้อน อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ ประมาณ สอง นาที แล้วใช้แผ่นอลูมิเนียมบางๆตัวนี้แกะนะครับ แกะจิ้มเข้าไปนิดเดียวนะครับ แล้วใช้แผ่นใสพลาสติกแทงด้านหลังแผ่นอลูมิเนียม แบบถ้าแกะไม่ได้นะครับ ให้ใช้ความร้อน ค่อยๆเป่าเพื่อให้ซิลิโคนโดยรอบละลายนะครับ ก็จะแกะออกมาได้ เสร็จแล้วครับ แกะจอ รุ่น realme น่าจะเป็น หก realme หก ไอ นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่ๆ ลงมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ